การทำ Training Need Survey ในองค์กรนะครับที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับนะครับหลักๆควรจะมีอยู่ สอง ประเด็นเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นที่ หนึ่ง ก็คือนะครับองค์กรควรจะมีสมรรถนะหรือมี หัวข้อที่ เห็นว่าจำเป็นและสำคัญในแต่ละตำแหน่งงานนะครับ ซึ่งนี้เราก็เรียกว่า competency นะครับ ถ้าองค์กรมีตัว competency ที่ชัดเจนนะครับ มีระดับของพฤติกรรมนะครับที่ชัดเจนในแต่ละตำแหน่งงาน อันนั้นก็จะเป็นเหมือนเป็นแผนหลักนะครับ หรือเป็นตัวหลักนะครับ ให้เห็นภาพว่าเราจะพัฒนาองค์กรได้อย่างไรนะครับ จากนั้นจะเป็น Training Need ได้นะครับ ประเด็นที่สองนะครับ องค์กรก็ควรที่จะมีตัวชี้วัด แล้วก็มีการประเมินพนักงานแต่ละตำแหน่งนะครับ ให้เห็นว่าพนักงานคนนั้นเนี่ยในปัจจุบันนะครับ กับปัจจุบันเนี่ยเขา อยู่ในระดับไหน มีสมรรถนะอยู่ในระดับไหนนะครับ แล้วเราจะได้เห็นภาพว่าเขามี gap ไหมนะครับ ถ้าพนักงานที่มี gap นะครับ เราก็จะได้ Training Need แล้วครับว่าเขาควรจะพัฒนา gap ของเขาไปสู่ระดับสมรรถนะที่ ตำแหน่งต้องการอย่างไรนะครับ นั่นแหละครับ ถ้าเราประเมินพนักงานทุกคนได้ รู้ gap หรือ competency gap ของพนักงานแต่ละคนนะครับ และรู้ว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งควรจะมีระดับสมรรถนะไงอย่างไร เราก็จะรู้แล้วครับว่า Training Need ที่ต้องการในแต่ละปี คือตัวไหน และเราจะพัฒนาเขาอย่างไรครับ